สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้มาเจอกับ ช่อง กระบะสวยๆเด็กวัดมิวสิก พี่น้องครับบ่คันได้แม่นจักคนเนาะ แต่ก็อยากมีข้อสงสัยอยู่คนที่เบิ่งไปเบิ่งมาว่าหยังคือบ่กระบะที่ว่าหยังคือตั้งคือต้องตั้งช่องกระบะ สวยๆ คือรถกระบะสวยๆนี่บ่ได้เอาออกมาใช้งานครับ คือเก็บไว้ครับ เป็นตัวเด่นคือมื้อนี้มาเบิ่งรถไถก่อน มื้อนี้มาเจอกับ เอ่อเพื่อเลี้ยงแนวกินเนาะมื้อนี้เนาะ อ่า พี่น้องเดี๋ยวเชิญรับชมรับฟังได้ ครับ ตอนนี้กำลังไปหาเชฟเนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้สิมา เบิ่งการทำอาหารของเชฟ เชฟโอ๊ตกระทะใหญ่ กระทะแตก สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มื้อนี้มาเฮ็ดหยังเนาะ
มา สายทางครับมาพอดีว่า บ่มีอะไรกินเลยซื้อหมูมากินครับ
โอ
มาครับบรรยากาศบนบ้านครับบรรยากาศบนบ้าน
้ บ้านๆเด้อพี่น้องบ้านๆ เอาเซิ้นเซิ้นเซิ้นเฮ็ดให้เบิ่งเลยครับผม
ครับผมครับ
พี่น้องขาเบิ่งอยู่ เอ่อพี่น้องเดี๋ยวบอกก่อนเด้อว่าเนื้อหมูบ่ได้มีส่ำนี้เนาะครับเนาะคือแบบ เพิ่นเฮ็ดไปแล้วก่อนแหมเลยได้หัวกะมานี่เพราะว่าบ่หันไป เฮ็ดธุระอยู่ไปเบิ่งไปส่องเบิ่งหน้าในว่าน้ำเต็มไปน้ำมาไปนี่ ก็เลยมาถ่ายซ่าก็ได้ก็ได้เห็นอยู่จักหน่อย เห็นถาดเนื้ออยู่ ที่ที่ที่จริงเนื้อก็หลายอยู่ครับอยู่ในถ้วยพุ่นละอันอันนี้ก็เป็นส่วนสุดท้ายเออ
เดี๋ยวไปเฟซกูได้มั้งไปลงในเฟซกูเลย
เออ กล้องมั่วๆแหน่เด้อพี่น้องซึ่งควรซึ่งอันนี้ซึ่งมันมืดนำ อ่าโทรศัพท์ก็ดีอยู่ดอก มันเป็นน้ำธรรมชาติหรอบ่ได้เป็นน้ำโทรศัพท์ โอ้มันจะแซ่บเนาะเชฟเนาะ
ครับผมเป็นแซ่บอยู่แล้ว
อันนี้มักเองมั้นี่
หมักเองครับ
โอ้
หมักเองเฮ็ดเองครับ แก้วเฮ็ดเองครับมีแก้วพร้อมไม่เบิ่งแก้วกันครับ ขาหมูจุก นี่ครับแก้วเฮ็ดเองครับพี่น้องแก้วตาแดง โอ้สุดยอด
อุ้ยหอมเลยวะ
เบิ่งจริงๆไม่เป็นไรกินหรอกครับ ไปเบิ่งความแก่งเออเป็นไรแซ่บ
แมนแมน มีเขาวะนี่
เขาก็มีน้อยนึงครับ
อืม
แต่ บ่ต้องให้เบิ่งดอก
อืมบ่ต้องเบิ่งกองไงอยู่
ครับ นี่ครับแบบรถมา เครื่องปรุงก็มีเท่านี้ครับ หมึกตรงหมึกแตง นี่แตงซื้อมาสามหน่วย
กินกับเนาะ
ครับ ซื้อไว้กินกับ เนาะก็เอาไปเบิ่งที่เด็ดไปงาน
อ่า
ย่างหมูครับ
คือเนื้อหมูนี่สิย่างบ่โดนเด้อครับเพราะว่าเตามันต่ำอ่าบ่บ่บ่ได้ย่างโดนปานใด เตามันต่ำอันแถมฟืนให้เป็นถ่านถ่านมันก็ใหญ่มันก็สูงอยู่ เพื่อพริกแล้ว กากาว่าจังอาทิครับนี่มันยังสิสุก
จะ ประมาณ สามนาทีห้านาทีกว่าๆครับ
อ๋อ
บ่โดนบ่โดนพี่น้อง
เนื้อแดงนะครับเนื้อแดงนี่มันบ่ต้องย่างโดนดอก
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็ ถ้าไปเบิ่งตอนจัดสำหรับอาหารแล้วอ่าก็มาเบิ่งตอนย่างซื่อๆเนาะพี่น้อง
ครับผม
ครับผม ระหว่างการทาเนื้อหมูย่างอยู่กะ มาเบิ่งอ่า แนวกินกับ บักแตงครับ
เดี๋ยวต้องน้ำไปบัวดิมึงอ่ะ โอ้ นี่มาเบิ่งวิวบัวงามๆนี่ครับ ล่างแตงน้ำ
พี่น้องมาเบิ่งสั่งทั้งข้าง
เบิ่งครับโอ้ยบัวงามครับงามเนี่ย
จ้องให้เบิ่งแหน่พ่อใหญ่
นี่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  งามกับงามเนี่ย
อันนี้เอิ้นพ่อใหญ่ซื่อเด้อแต่ว่าอายุก็ ใกล้สิจบแล้วมหกอ่ะ โอ้งามซะเนาะ
งามงามงาม
งามนะครับบัวบัวจังสิ
งามเว้น งามมื้อนี้ครับ ล่างแตงครับ
ครับต่อไปล้างบักแตงครับแนวกินกับ
ล้างแล้วเอาไปซอย
ต่อไปเป็นการ <coughs> หั่นครับ
เอาอย่าไปหั่นไล่ตรงนี่ หั่นไล่เขียงเล็กน้อย
พี่น้อง เจือเด้อหั่นไล่เขียงเอามันยังแซ่บ แล้วก็แล้วแต่พี่น้องนะว่าแต่ว่า หั่นไล่เขียงนี่มันสิ สุดยอดเด้ หั่นไล่เขียง
มันก็สิได้จังหวะดีงามแบบ เป็นงามๆมันสิ ถ้าเราจัดจานจัดหยังมันก็สิงามไปของในอีกแบบของเราครับ
แม่นครับมันอันนี้ ปาดงามมันก็งามนะครับ
โอ้คือคือ มันก็สิบ่ซ้ำกันปานใดเนาะ นี่นะครับ ประมาณลักษณะสี่ คือเขาเปล่านะครับ เพราะว่าย่างหมูให้เตาอยู่
แม่นครับผมคือตอนนี้เชฟเฮ็ดผู้เดียวเด้อครับนี่เพราะว่ามีเชฟผู้เดียวเชฟที่เฮ็ดแซ่บนี่คือมีผู้เดียว ต้อง
ฟังเสียงอ่ะ
อืม
ดังกับกรอบ
กรอบ
นะครับ
นี่เด้อพี่น้องหมูที่หั่นแล้วเออที่
หมูย่างแล้ว
ที่แล้วก่อนหน้านี้กันนี่แหละ กำลังพลิกอยู่ อ่าเดี๋ยวไปตัดตอนเฮ็ดแล้วเนาะครับเนาะ
เอา
ครับพี่น้องตอนนี้ก็ย่างเป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้น
ตามมาเบิ่ง มาเบิ่ง โอ้เดี๋ยวใส่จานครับ
บาดที่นี่สิเป็นการหั่นแน่เนาะ
แม่นครับเป็นการ
อืมหอมครับหอมแน่เด้บาดนี้
วันนี้ครับ มาพี่น้องตามมา เอา
อุ้ยหอมครับ
ซอยครับซอยตอนประมาณพอดีพอดีค่ำนะครับ
หั่นเนื้อเป็นลายสิ
ผมว่าสู่มือไปดอกพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาใส่มือดีก็ยังนี่
คันพี่น้องอยากเบิ่งคลิปหลายๆก็ กดไลค์กดแชร์เด้อเม้นให้กำลังใจแหน่ก็ดี
อันอยากเฮ็ด อันอยากเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอิหยังอีกก็เม่นบอกครับ
ครับคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้อง
อยากเฮ็ดคลิปเกี่ยว เฮ็ดอาหาร นั่นเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้บอกผมได้ครับ ก่อนสิบอกครับก่อนสิคอมเมนต์ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ
กดให้ทางช่องเฮานำเนาะทีมงานเฮากดให้ทางทีมงานเฮากดให้ทางอันนี้เฮาช่องเฮา
เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่ง
ช่องกระบะสวยๆเด็กวัดมิวสิกก็เป็นช่องที่เผยแพร่วิถีคนอีสานครับ เป็นการเผยแพร่ วิชาความรู้นะครับเนาะ ถ้าพี่น้องเบิ่งหลายคลิปมากก็อาจจะได้ฮู้จัก อ่า บ่เพียงแค่สาระอย่างเดียวก็ความบันเทิงก็มีนำอ่าความบันเทิง นะครับเนาะ
หมูมันหน่อยครับ เราต้องเฮ็ดให้มันคู่แขวกัน มันใหญ่ไหม
คันคันว่ามาทงมาหน้านี่ก็ <coughs> บ่ได้ว่าสิซื้อแต่เนื้อมาเด้ครับพี่น้องบ่ได้ซื้อบ่ได้ว่าสิซื้อเนื้อย่างมานำเด้ครับ เนื้อมาเออเนื้อมาย่างขอขอไป อันมามาตรงตรงนั้นมันมันก็สิได้ยินเสียงกบเขียดพู้นน่ะปลาบอนพู้นน่ะ แต่หมู่ผมมาสาสางนะครับเนาะก็บ่ได้มาสาสางลงลงนานี่แหมสาสางใส่เขาซื่อๆแต่ก็บ่ได้
น้ำเส้นหน้าให้สูบน้ำเส้นหน้า
เออสูบน้ำใส่นาเด้อพี่น้อง ผมก็ว่า ถนัดปานใดเนาะคำเว้า ก็ขออภัย อ่าก็สูบน้ำใส่นาแหละพี่น้องบ่ได้มาไต่มาหยังเด้มาสูบใส่นา
เราก็สูบน้ำใส่หน้า
แม่น
สูบยาใส่ปอด
เอ้ยบ่แม่นแล้ว
เอาว่าแม่นบ่
คันมีเสียงเศร้าอยู่ใส่อยู่วะ อย่าลืมใส่เด้อทีมงาน
พอดีคำครับ หมูนี่เขาได้มาจากนี่ครับ ฟาร์มอยู่ใกล้ๆนี่
ฟาร์มหยัง
ฟาร์มหมูอาณาจักรครับ
ลาอาณาจักรครับผม
เป็นหมู สดๆใหม่ๆ ขาทุกมือครับ หมูสดทุกมือ หมูบ่เป็นโรคเนาะ หมู
บ่บ่มีโรคมีภัยครับหมู อันนี้เป็นแบบ
หมูอนามัย
ชั้นยอดเยี่ยมครับหมูอนามัยนะครับเนาะ
เป็นหมูแบบ บ้าน บ้านเขาเองนะครับเป็นอนามัย สะอาดแน่นอน
เป็นไงต่อเชฟ
ก็ไปจัด จานลุงครับ
โอเคครับ เอาไปไงอยู่ไสล่ะ
บ่แม่นบ่แม่น
เอาวะ นี่กำลัง แบ่งเนื้อ
มันเป็นสองสองจานนะครับ กินข้าวอยู่หน้าก็สิลำบากแน่พี่น้อง แตงอะ แบ่งกัน หมูกันพี่น้องก็เป็นหูหมูหัน
แม่นแม่นว่าสิลำบากนี่แต่ว่าเราก็เป็นคนอีสานเนาะแม่นเนาะ เราเป็นคนอีสานเราก็กินแบบจั่งซี้ล่ะแม่นเราสิลำบากจั่งใดเราก็อดทน นะครับเนาะนี่ก็เป็นสุดอาหาร เนื้ออ่าผักผลบักแตงเนี่ย ก็มีข้าว <laughs> ก็มีข้าวอยู่ <laughs> อ่าข้าวก็เตรียม
ก็ของลงมา
เรียบร้อย
ก็ก็ขอลงมา
<laughs> ปิ้งไก่นะครับเนาะ อิหยังนี่
ที่เดียวครับ
อ๋อ
เดียว
แต่กว้างเขามาครับหลักสดๆมาจากวัดครับ
<laughs> สอง
วัดใดกับมันนำมาเด้อ
สองกล้องครับผม ห่วยมันมันคือกล้องเขาวัดใช่ละบัดนี้ โอ้ยวัดไหนมานำหมดเด้อนี่
นี่มันกินข้าวไปเยี่ยม
เอาเชฟอันเฮ็ดแล้วก็ลองซิมให้พี่น้องเบิ่งแหน่ ว่าฝีมือเป็นจั่งใด
ได้ครับ ได้ครับผม
อ่า เอาเก็บเรียบร้อยเอาโอเค
แตงครับ
บักแตง
หมู เยี่ยวย่างกัน
เนื้อหมูที่ย่างมาหั่นครับ
นี่แตงสีเด้อพี่น้อง
จำใส่ลงไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเองครับ มึงมึงมึง อยู่ยั่วพี่น้อง เอ้ย ผู้ใดดีหิวข้าวกันลงไปหากินได้พี่น้องเด็กเด้อ อืม
บ่สดตามเลยเหรอ
สุดยอดพี่น้องจานตามไปดู โอ้
ปิดเลยบ่ พี่เดม
ไปล้างเลย
ปิดเลยบ่
มันก็ตอนนั้นหรอก
อย่าลืมบัดดี
บอกมันถือกันเว้ย ครับ สำหรับผู้ใดมัก คลิปอาหารอยู่หน้าหาปลาไป อันเก้าที่นี่ครับ ไปลืม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครต์ ให้กับช่อง รถกระบะสวยๆ จากเรียกว่าครับ อย่าลืมนะครับเด้อ สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ โอ้